ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณมากๆ thank you นะคะทุกคน thank you so much thank you ค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ทุกคนฟังพี่ตองใหม่นะ โอเคนะ จะให้ดูอันนี้เด้อนี้นะ ทุกคน
โอเคโอเคค่ะ
แกลเลอรี่น้อง แกลเลอรี่น้องอยู่ข้างบนใช่ไหม แต่จะสอนว่าการกดเข้าไปดูของขวัญทำไมพี่ตองถึงอยากให้ส่งของขวัญถูกไหมของขวัญในแกลเลอรี่ แต่ว่าอันนี้จะกด อันนี้ของขวัญใช่ไหมของขวัญน้อง เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติพี่ตองกดไอ้ไลฟ์เฟซนะ อันนี้คือแต้ม1คะแนนถูกไหม อันนี้แต้ม1คะแนนเห็นไหมว่ามันได้แค่ มันไม่ได้อะไรเลยสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ไม่ได้ ถ้าเป็นอุ้มใจอ่ะ อุ้มใจเห็นไหมทุกคนมันจะเป็น150%ถูกไหมคะ อันนี้คือเราเลือกส่งในของขวัญแจ้งให้ทราบว่าในของขวัญในกล่องของขวัญน้องข้างล่างอ่ะ เราจะดูได้ว่าเออตัวอย่างมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราอ่ะ เราเข้าไปตรงนี้มันสะดวกเลยคือส่งได้ทุกอันมันเป็นนี่แกลเลอรี่ กดชื่อน้องแล้วแกลเลอรี่เห็นไหม มันจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่ ของทุกอย่างอันนี้คือ150% 150%แล้วส่งได้18อย่างเห็นไหมทุกคน เข้าไปอันนี้มันง่ายสุด อันนี้คือ150% 150%คะแนนได้หมดมีหมวก มีโดนัทมีอันนี้นี้นี้ถูกไหม มันไม่มีไลฟ์เฟซนะทุกคนนะไลฟ์เฟซที่มันเป็นหนึ่งอันนี้ได้ อันนี้ได้ อัน1คะแนนไม่ได้
สุดยอดผมสุดยอด
แต่ในแกลเลอรี่มัน bonus time มันคูณแล้วคูณอีกทุกคนคือ150%ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าพี่ตองแค่บอกให้รู้ว่า เออในนี้ ถ้าของขวัญข้างล่างนี้ใช่ไหมกุหลาบเท่าไหร่คะ150ซึ่งไปส่งในแกลมันจะเลิศกว่า อันนี้ไลฟ์เฟซที่หนึ่งหนึ่งเหรียญ no ไม่เอา มันไม่มี มันไม่พูน มันไม่150มันไม่ได้ ทุกคนเข้าใจพี่ตองไหมคะ เออ นั่นละนั่นละนั่นละเข้าใจปะคะ
เก่งมาก
เออเพราะฉะนั้นแล้วเข้าไปในแกลเลอรี่น้องกามินคือกดพับพับเข้าไปตรงนี้ชื่อน้องกามินเด้อนี่น้องกามิน น้องกามิน เข้าไปแกลเลอรี่เด้อแตะน้องที่น้องกามิน ตรงไหนคะแกลเลอรี่ตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
นี่อบโอ นะ18 ชิ้นทั้งหมดมันจะ150% ลด150%
150ค่ะโอ้
มันเทียบสะดวก กามินน่ารัก โทษทีทุกคน สู้ชีวิต จูออนมาอีกแล้วกามินจูออนนี่ทาแป้งเหรอกามิน แป้ง
Sorry กามินตอนนี้ I want to respect.
ฮะอ๋อจะเป็นจูออน
อ๋อ not seven.
โอ้
Five.
นะ
แม็กแม็กแม็กซ์วางจะให้คุยกับน้อง
เอาคุยไปเลยค่ะ
จะให้คุยกับน้อง
ทุกคนเห็นไหมกล่องของขวัญนี้คือเราเปรียบเทียบพี่ตองกดให้ดูว่ากดของขวัญ
เอาคุยเลย
แม่
ค่ะสวัสดี
ไม่ต้องออกมา
ค่ะ
เอาไม่ทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
อืม
ทุกคนเข้าใจพี่ตองไหมคะเอาใหม่เอาใหม่ใช่ไหม
อ่า
อะไร where คะ
เออ
29.
Hi กามินI
นัด
will
โอ้ยไอใส่
explain to everyone โอเคทุกคนคะ ที่พี่ตองอธิบายอ่ะง่ายมากเลยนะแกลเลอรี่อ่ะทุกของขวัญนะคะที่มันสว่างอ่ะก็คือจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นเนาะที่พี่ตอง แสดงให้เห็นนะคะแล้วก็
เข้ามาใกล้ๆตัวเอง
ถ้า ช่วงนี้เป็นช่วง bonus time นะคะทุกคน2 ถึง 4 ทุ่มนะคะแล้วก็ถ้านอกเหนือจากเนี้ยก็คือหนึ่งเหรียญเท่ากับ1คะแนนเนาะแต่ว่าช่วง bonus time แล้วก็ดูที่แกลเลอรี่อะค่ะ
ต้องให้น้องบอกต้องให้น้องบอกช่วงเวลาโบนัสอ่ะ
กด อ๋อ
ต้องให้กามินบอก
วันนั้นน้องเลือกแล้วค่ะนัด
โบนัสน้อง
น้องเลือกเป็น
นะ2 ทุ่มถึง 2 ถึง 4 ทุ่ม
2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มบ้านเราน้องเป็นคนเลือก
ค่ะ
นะ
จ้ะ อะไรคือ
โอเค
โอเค
We understand.
แล้วอันเนี้ยที่พี่ตอง
Not 777. Thank you. Every day, every time ค่ะขอบคุณค่ะ
นัด ฉันเพิ่งเจอเธอครั้งแรกนะแหม
จ๋า
อะไรเนี่ยเชียงใหม่หวานเหรอ อะไรเชียงใหม่หวานเหรอเนี่ย
ไม่ว่า โอน
We are in เชียงใหม่
เชียงใหม่
Yes.
ยินดีด้วยนะแม็ก
โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่ตอง
เดี๋ยวหนูเขินอยู่พี่ตอง
โอเค
โอ้โห มาเขินอะไรชั่วโมงนี้เนี่ย
Happy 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 time นะคะ
มี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทุก
บ๊ายบายกา มิน
Thank you bye bye ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากๆนะนัทกับแม็ก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทุกคนช่วยน้องด้วยนะคะทุกคน
สู้ๆในแกลเลอรี่มันส่งได้ทีละดอกมันไม่เป็น combo เหรอทุกคนมันกด combo ไม่ได้เหรอคะในแกลเลอรี่อ่ะ เอานี้พี่ตองยังไม่เคยกดนะเอาจริง กดได้
ใช่ใช่ยังไม่
เวลากด combo มันต้องกดได้สิ
ต้องกดย้ำใช่ใช่กดย้ำ
กดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกแบบนี้มันกดได้ทุกคน
กดแล้วกดอีกได้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แกลเลอรี่ที่สว่างอะค่ะ สามารถกดแล้วก็ได้150เนาะได้บวกไปอีก
ใช่ค่ะ
เพิ่มขึ้นอ่ะ
อันที่พี่ตองทำตัวอย่างให้ดูคือถ้าไปกดในของขวัญนะมันจะต้องเลือก ทุกคนจะต้องรู้มัน150แต่ว่าที่พี่ตองบอกว่าเออให้ไปกดชื่อน้องแล้วเข้าไปในแกลเลอรี่น้อง อันนั้นคือไม่ต้องเลือก อันนั้นคือบวก150% bonus time นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราส่งได้เลย แต่ว่า save MVP นะทุกคนนะ รอบแรกยังไงคะแนนก็ลบนะ น้องเข้าไปในสอง top 200อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราไปใส่ตอนรอบสองกับรอบสาม
เริ่มหนึ่งสอง ค่ะรอบสองจะวันที่27พฤศจิกาถึง2 ธันวานะคะทุกคน
ใช่ จะบวกอีก20หมายถึงว่าเขาจะเหลืออยู่20%ไปบวกเสร็จรอบสามค่ะ ของรอบสองมันจะดีตรงนี้คะแนนอ่ะ มันจะไม่ได้ลบเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
เออ ใช่ค่ะน้องเอสเวลากดอ่ะกด combo อ่ะกดครั้งหนึ่งแล้วมันจะเป็นวงกลมสีแดงๆกดย้ำได้ทุกคน
ไปเฟซน้องอ่ะ
ของขวัญไลฟ์เฟซ
อ๋อ
ได้คือไลฟ์เฟซอย่าไปกดนะทุกคนไลฟ์เฟซมันไม่มีมันไลฟ์เฟซข้างนอกอ่ะมันไม่ได้คะแนนมันได้แค่1ต่อ1ถูกไหมถ้าไปกดในแกลเลอรี่อ่ะมันจะทุกอย่างมันจะบวกอยู่แล้ว เข้าไปของขวัญเนาะคือเข้าไปในแกลเลอรี่ดีสุด
ตรงนี้ใช่ไหม
นะคะ ถ้ากดตรงนี้ข้างล่างอ่ะเขาเป็นของขวัญอ่ะ เราจะต้องรู้จริง ๆ ว่ามันมีอุ้มใจมีหมวกมีคอกี้มีอะไรเงี้ย18ชิ้นอ่ะทั้งหมด <laughs>
ได้ไหม
แม็กคุยกับน้องหน่อย <laughs> น้องเหงาเลยกินอะไรนั่นน่ะเลน่ะอุ้ยเออ
เดี๋ยวกันนะ
프링 글스 ค่ะ 프링글스 onion onion รสชาติ
ห้า
onion
ศูนย์
โอเค
50
อือฮึ
อ้าวบวชไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอเค
ไม่รู้เพราะว่ามัน
เนี่ยพี่ตองทำไมมันโหวตไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้มันยังไม่4 ทุ่มไงนะจ๋า
อ๋อต้องรอ4 ทุ่มถ้า
ต้องเอาสี่ทุ่ม
เพราะว่าไม่ของเมื่อวานนี้นัดโหวตแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้
ไม่ได้หมดแล้ว
คะแนนโหวตนะทุกคนถ้าคนยังไม่รู้คะแนนโหวตคือ ที่เราโหวตเมื่อวานวันที่20ถูกไหมวันที่20ก็คือวันนี้เรายังไม่วันที่21ไงของกามิน
แล้วก็ไปกดที่ตรงนี้นะคะทุกคนกดที่โหวตตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวนะรู้ไหม เข้าไปใน
ถ้าเรา 4 ทุ่ม
ไล่ แม็กกดตรงไลฟ์เฟซให้ดูก่อนว่าเขาไปโหวตตรงไหน
เราสี่ทุ่ม
กดเข้าไปตรงไหน
เลื่อนขึ้นมาคะแนนเดี๋ยวก่อน
กามินกินกามิน
คะแนน
หยุดน่ารักก่อนชั่วโมงนี้
ตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนี้ ไปที่ไลฟ์เฟซถ้า4 ทุ่มไปที่ไลฟ์เฟซตรงนี้ค่ะ
ใช่ กดเข้าไปในไลฟ์เฟซตรงนั้นละเลื่อนหาดูมุมตรงใกล้ๆกากบาทอะค่ะเลื่อนหาไลฟ์เฟซเด้อเออ
เลื่อนหาก่อนเอาไหนเช็ค
อันนั้นแหละกดเข้าไป
พอเจอ
กดเข้าไปแล้วก็
ติ้ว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 ก่อน
จะมีปุ่มโหวต กามิน no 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 no
จากนั้นนะคะก็เลื่อน
finish น่ารัก finish น่ารัก no no no
เลื่อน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 ไปแล้วก็ใครที่สะสมคะแนนโหวตนะคะ ก็ ดีเลย เตรียมเลย4 ทุ่มอะค่ะ แล้วเตรียมกดตรงนี้
สี่ทุ่มหนึ่งนาทีโหวตได้ของวันใหม่คือวันที่20ค่ะทุกคน
กดส่งตรงนี้ คือถ้า user ที่ต่ำกว่า700อะค่ะ จะให้คะแนน150คะแนนโหวตก็จะได้3 คะแนน
อ๋อไม่ใช่อันนี้มีตั้ง2-3 พัน
อ๋อ ถ้าเกิดว่ากรณีที่ user เกิน
กามิน อะไรวะ
ถ้า user เกิน700คน ถ้าผู้ติดตามเกิน700คนนะคะ จะได้100โหวตต่อวันนะคะ รอ4 ทุ่มนะคะทุกคน
หรือไม่ตัวเองลองกด100ก่อน
เอ๊ะโหวตได้แล้วทุกคน อันนี้คือ user ที่เกิน700นะคะ ก็ตอนนี้กดโหวตได้ก็โหวตไปปึ๊บ แล้ว
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่โหวตของวันนี้ก็โหวตทัน แล้วก็โหวตต่อ4 ทุ่ม 1 นาทีได้เลยค่ะทุกคนอันนี้ เออโอเคให้น้องไป PK นะโอ้ย
โอเค โอเค
กดครั้งเดียวนะ ทุกคนกดครั้งเดียว150คะแนนไม่กดสองรอบนะ เพราะว่าถ้ากดเท่าไหร่มันจะได้แค่เท่านั้น สมมุติว่าเรากด100ก็คือ100คนที่เป็น creator แบบพี่ตองอ่ะ ก็จะกดส่งให้น้องได้แค่100คะแนน แล้วก็กดได้ในวันละครั้ง กดทีเดียวด้วยห้ามกดทีละ50สมมติพิมพ์150ก็คือ150พิมพ์100ก็คือ100ถ้าไม่งั้นน่ะ มันก็จะได้แค่ที่เรากดเด้อ เฮ้ยเมื่อย
<laughs>
เหนื่อยโอเค
ใช่
ว่า4 ทุ่มอย่าลืมโหวตอีกนะคะทุกคนคะ4
กามิน FC มาอีก
ทุ่มนะ
ทุกคน โอเค ไม่มาหาแล้วไม่มาหาแล้วน่ารักเกินไป no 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 กามินน่ารัก I go I go
พี่เก่งมากๆนะสู้ๆนะคะ วันนี้
สู้สู้
ค่ะขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
เด็กๆสู้ๆนะคะ
ขอให้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งสองคน
ขอบคุณค่ะ ทุกคนสู้ๆด้วยนะคะ
นะคะคง thank you love you thank you Max นะ
ทุกคน
77 love you thank you นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ กดออกเลย
ออกเว็บไซต์เนาะมาดู